ตามปกติแล้วผมก็เข้าไปส่อง TikTok ไปวันๆหนึ่งนะครับ ก็นั่งเขี่ยเล่นเขี่ยเล่นไป จนมีงานงานหนึ่งมันขึ้นฟีดมานะครับ ซึ่งเรียกว่างานกระดิ่ง นี่เลยนะครับ อย่างงานนี้ อันดับหนึ่งงานตรงฮ่องกง เคยติดตม.ไม่ได้ภาษาก็ผ่านได้ ลูกสาวบ้านนี้โกยเงินแสนกลับทุกคน ไม่คัดเยอะให้สิทธิ์คนขยัน ตั้งใจและสู้งาน สนใจจองคิว add ไลน์ก็ add ไลน์นะครับ หรือไม่ก็งานนี้นะครับ งานกระดิ่งฮ่องกง งานตรงงาน 30 นาที การันตี 6-15 รอบขึ้นทุกวัน ลูกค้าแน่นทุกวันวันละนับไม่ถ้วน คนลูกค้าเยอะมากของมากที่สุดการันตีจ้าที่ทำงาน จิมซาจุ๋ยเริ่มงานบ่ายโมง เลิกตีหนึ่ง อุปกรณ์ทำงานฟรีทุกอย่างจ้า มาทำงานเก็บเงินอย่างเดียวจ้านะ add rate นางฟ้า 600 ถึงตัว 350 add rate คนสวย 500 ถึงตัว 300 นะโอ้หักเยอะเหมือนกันนะเนี่ย การันตีรายได้ 200,000 up แน่นอน ขอแค่รับลูกค้าไหว เพราะลูกค้าแน่นมาก กดกิ่งจนกิ่งพังจ้า no tax ซื้อตั๋วเครื่องบินเอง รับตั้งแต่รอบแรกและรับเงินทุกวัน ไม่ผูกมัด ไม่มีประกัน ทำงานอย่างต่ำ 14 วันถึง 25 วัน รอบที่ 11 ขึ้นไป บอสเก็บกับเด็กแค่100 นอกนั้นของเด็กเต็มๆ มี tax ก็ 25 รอบ และมีประกันค่าเดินทาง 3,000 บาท ที่สำคัญอย่าลืมแลกเงินมาโชว์ด้วยนะคะ สนใจงานติดต่อ ID Line ก็จุดๆนะแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์นะคัดเยอะไหมคะ ต้องผอมมากไหม ทักไลน์มาเลยค่ะสนใจทักไลน์มาเลยค่ะ ไม่โกหกจ้า มีรีวิวให้ดูแน่นอนจ้ะมีใครสงสัยเหมือนผมบ้างไหมคะว่าไองานพวกนี้มันคืองานอะไรทำไมเงินมันดีจังเลย <laughs> บางคนก็รู้แล้ว บางคนก็ยังไม่รู้นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่รู้นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้นะครับ ถ้าพร้อมรับชมรับฟังแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ แล้วเราก็ไปฟังไปชมกันเลยนะครับ ไองานกระดิ่งเนี่ยมันคืองานอะไร ไม่ว่าคุณเจออะไรในเฟซคุณเจออะไรใน TikTok นะครับ งานกระดิ่ง รับงาน NV นะครับ NV นี่หรือรับงาน VIP นะครับ มีทั้งในประเทศและทั้งนอกประเทศนะครับ พวกเนี้ย sideline อะไรเนี้ย พวกเนี้ยนะครับ พูดตรงๆเลยมันก็คืองานขายตัวดีๆนี่แหละครับ <laughs> แต่ว่าเขาจะไม่พูดตรงๆนะครับ เขาจะใช้คำเลี่ยงนะ sideline รับงานรับงานที่นี่ รับงานที่นู่นKTV KTV ประเทศนั้นประเทศนี้นะครับ VVIP นะครับNV NV นี่ตัว N ข้างหน้านี้ย่อมาจากคำว่า night นะครับ ก็คือค้างคืนนะครับนะแล้วก็มีงานกลับงานตรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพัทยาภูเก็ตหรือที่ไหนก็ตามนะครับ พวกนี้ส่วนใหญ่จะมี contact โดยตรง หรือไม่ก็อาจจะเป็นกลุ่มลับเลยนะครับ มีหน้าที่รับงานส่งให้ลูกค้าหลักๆก็ ถ้าเงินดีก็จะเป็นคนจีนนะครับ เงินน้อยลงมาหน่อยก็จะเป็นเศรษฐีนะครับของไทยนะครับแต่ส่วนใหญ่คนจีนจะชอบเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เงินจะดีสำหรับ คนจีนนะครับคนจีนนี่เปย์นะครับจ่าย สุรุ่ยสุร่ายนะครับเที่ยวหนักเที่ยวเก่งนะครับ เงินก็ได้เยอะนะครับ สรุปแล้วก็มันก็คืองานแบบนี้นี่แหละครับ ก็คืองานไปนอนค้างนะครับ ส่วนงานกระดิ่งเนี่ยเป็นงานอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ ไม่เหมือน sideline นะครับ ต่างกันที่ งานกระดิ่งก็คืองานที่ คุณน่ะ พอตกลงที่จะไปแล้วใช่ไหม คุณไปปั๊บนะครับคุณก็ ไปอยู่ในห้องเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับห้องใครห้องมัน ลูกค้าเนี่ยเขาจะรู้นะครับว่าตึกไหนเนี่ยเป็นทำงานกระดิ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นประเทศเขาไม่ว่าจะเป็นกระดิ่งสิงคโปร์กระดิ่งฮ่องกงกระดิ่งไต้หวันกระดิ่งไหนก็ได้นะครับนะคำว่ากระดิ่งเนี่ยมันหมายถึงกิ่งนะครับไม่ได้หมายถึงกระดิ่งลมที่แขวนอยู่ตรงฝ้านะไม่ใช่ มันหมายถึงกิ่งที่มันอยู่ตรงออดนะครับ นะครับ ภาษาอีกภาษาหนึ่งนะครับทั่วไปบางพื้นที่เขาก็เรียกว่ากระดิ่งนะครับบางที่เขาก็เรียกว่ากิ่งนะบางที่เขาเรียกว่าออดนะครับนะ ลูกค้าจะเดินไปกดนะครับเข้าไปในตึกนั้นนะเขาจะเดินไปกดเลยนะครับไปกดกระดิ่งนะครับคุณก็มาเปิดประตู คุณไปตอนแรกนะคุณก็ไปอยู่กับแม่เล้าใช่ไหม คุณก็พักห้องใครห้องมันนะครับนะคุณก็อาศัยอยู่ในห้องนั้นแหละ มันก็เหมือนว่าคุณน่ะ ไปอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์นะครับคุณไปเช่าอาศัยอยู่ พอคุณอยู่ที่นั่นน่ะ จะมีลูกค้ามาวันวันหนึ่งนะครับเป็นร้อยๆเลยนะ ถ้าใครเป็นอยู่ใจกลางเมืองบางวันก็เป็นพันเลยนะครับ ลูกค้าจะเดินมากดกิ่งกดกิ่งนะครับพอกดปุ๊บคุณเปิด โอเคถ้าเขาไม่พอใจคุณนะครับเขาก็ปิดแล้วเขาก็ไปกดห้องอื่นนะครับ เขาจะไม่เคยเห็นหน้าคุณมาก่อนนะครับจะไม่มีแฟ้มไม่มี กลุ่มไลน์อะไรให้คุณเห็นหน้านะครับไม่มีนะเขาจะใช้วิธีนี้นะครับก็ไปกดคุณเปิดประตู เขาเห็นหน้าคุณ นะครับถ้าเขาพอใจเขาก็เข้าไปในห้องนะครับคุณก็พาเขาไปอาบน้ำแล้วก็ทำอะไรต่อมีอะไรนะครับ เสร็จแล้วนั่นแหละครับคุณก็เก็บเงินจากลูกค้ามานะครับแล้วก็ถ้าคุณมา ก็ตาม ที่ที่เขากำหนดนะครับ บางที่ก็หักเยอะให้คุณน้อยนะครับนะคุณเก็บมาราคานี้สมมติว่าคุณเก็บมาราคา600ใช่ไหมที่มันเขียนว่าถึงตัว350นะก็คือคุณจะได้350นะครับแล้วก็ อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยคุณก็ต้องให้ทางแม่เล้าเข้าไปนะครับทำอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ แต่วันไหนคุณไม่อยากรับแขกนะครับเขามากดออดคุณก็ไม่ต้องเปิดประตูนะทำไปอย่างนี้ไปนะครับ แต่ว่าถ้าไปแท็กก็คือคุณไปแล้วเขาให้เขาออกค่าใช้จ่ายให้ก่อนนะ เขาจะกำหนดนะครับว่าคุณต้องทำงานขั้นต่ำในกี่วันนะครับนะ อย่างของเจ้านี้นะครับก็14ถึง25วันนะครับ แล้วก็บางเจ้าก็เขาจะกำหนดแต่ละเจ้าไม่เหมือนกันนะครับแต่ละเล้าจะไม่เหมือนกัน ทำแบบนี้นะครับเนี่ยจึงเรียกว่างานกระดิ่งนะครับ งานกระดิ่งเงินเดือนดีไหมก็ตามที่เขากล้าการันตีมันก็ต้องเงินเดือนดีอยู่แล้วนะครับนะเพราะว่า rate เงินมันเป็น rate เงินสิงคโปร์นะครับ ไอ้ที่ปิดอยู่เนี่ยคือ rate เงินสิงคโปร์ แล้ว rate เงินประเทศอื่นอีกนะครับ อย่างที่ผมได้ เข้าไปพูดคุยกับแม่เล้านะครับฮะ ไอเรามันก็สอดรู้สอดเห็นซะด้วยสินะ ก็เลยปลอมตัวเป็นสาวสวยเซ็กซี่นะครับ เข้าไปพูดคุยกับแม่เล้าทีนี้มันก็ว้าวุ่นเลยนะครับ แม่เล้าก็ได้คุยไลน์กับผมนะครับว่า ถ้าไปบางทีเนี่ย ถ้า ให้ไปด้วยตัวเองเนี่ย ก็คือ ถ้าเราออกค่าใช้จ่ายเองนะเขาจะเรียกว่า no tax นะครับนะแต่ถ้าเราไปด้วย tax เนี่ยมันก็จะมีการกำหนดงานว่าขั้นต่ำคุณต้องรับลูกค้าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็บางคนก็ที่เขาบอกว่าไม่คัดเยอะก็คือไม่คัดรูปร่างหน้าตานะครับ แต่ถ้าคัดเยอะหน่อยก็ถ้า rate นางฟ้านี่ก็คือพูดง่ายๆคือ คุณคือตัวท็อปนะ rate คนสวยนี่คือ กลางๆครับสวยแบบกลางๆเพราะฉะนั้นแล้วงานนี้ขึ้นอยู่กับรูปร่างหน้าตาคุณล้วนๆเลยนะครับนะแม่เล่าได้เล่าให้ผมฟังนะครับว่า เขาบอกว่างานกระดิ่งที่ฮ่องกงเนี่ยที่บ้านเขามันถูกกฎหมาย แต่ว่าถ้าคนไทยไปทำคือผิดกฎหมายนะครับแต่ผมไม่รู้นะว่ามันถูกกฎหมายจริงไหมหรือไม่จะเป็นเหมือนประเทศเรานะครับก็คือหลับตาข้างเดียว ประเทศเราก็รู้นะว่ามีโสเภณีนะครับมีคนทำงานขายบริการแต่ว่า ก็ไม่เห็นมี ใครออกมาทำเรียกหรือเรียกร้องอะไรนะครับ มีเพียงบางพรรคเท่านั้นนะครับนะ ที่ออกมาบอกว่ามันควรเอามาให้มันถูกกฎหมายแล้วเก็บภาษีใช่ไหมจะได้ดูแลคุ้มครองพวกเขาด้วยจะได้มีการตรวจสุขภาพมีการทำอะไรด้วยนะครับ แต่ก็ตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นเทาๆอยู่นะครับ ไม่ถูกกฎหมายแต่ก็หาเจอได้ไม่ยากนะครับไม่ว่าจะเป็นซอยนานาสุขุมวิทหรือไม่ก็ในเฟซในไลน์มีทุกอย่าง นะครับ บางทีเข้าไปในเน็ตก็มีนะครับขึ้นมาพึบเลย sideline สุขุมวิท sideline นู่นนี่นั่นทุกคนรู้ครับว่ามีบ้านเรามีทุกคนรู้นะครับ แล้วทุกคนรู้ว่าบ้านเรามีผู้หญิงถูกส่งไปนะครับตม.เขาก็รู้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วการเข้าประเทศนะครับ ผู้หญิงจะเข้าประเทศยากมากนะครับฮ่องกงนะครับไต้หวัน เกาหลีนะครับคนไทยเข้ายาก เพราะเขารู้ว่าจุดมุ่งหมายของสาวๆพวกนั้นคือไปทำอะไรนะครับ แต่บางคนเขาก็มีเทคนิคในการเข้านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่า แล้วไหนมันสุดยอดหรือมันเก๋าเกมแค่ไหนนะครับ ทีนี้เนี่ยพอคุณไปอยู่นะครับคุณก็ สามารถได้เงินกลับบ้านได้จริงนะครับ แต่ถามว่าแล้วแต่เราจะเป็นยังไงอันนี้แล้วแต่ดวงคุณเลยบางเราก็ใจดีบางเราเขาก็บีบบังคับหรือไม่บางเราเขาก็หลอกคุณไปทำนะครับหลอกว่าเป็นงานนวดงานนู่นงานนี่แต่จริงๆแล้วพาคุณไปขายตัวนั่นเองนะครับ แต่ว่าบางเราเขาก็พูดตรงๆเลยว่ามันคืองานอะไรนะถ้าคุณพอใจมาก็มา ไม่พอใจมาก็ไม่ต้องมานะครับ แต่ถ้าคุณไปโดยไม่มีแท็กนะครับก็คือคุณออกค่าใช้จ่ายเองคุณเข้าไปได้เอง อันนี้คุณก็สบายหน่อยนะครับอยากรับลูกค้าคุณก็รับไม่อยากรับคุณก็ไม่ต้องรับนะครับ นี่แหละครับ นะก็คือเดินไปกดออดนะก็คือไปกดกระดิ่งนะดิ้งดองอยู่หน้าประตู นะแล้วก็รอให้เขามาเปิดประตู ถ้าเราเห็นหน้าไม่พอใจเอาโอเคเขาก็ปิดประตูไปนะครับอันนี้คือเขาเล่าให้ผมฟังนะผมไม่เคยไปใช้บริการถึงที่ฮ่องกงนะผมออกตัวก่อนนะครับ งานนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วงานกระดิ่งงานอะไรที่คุณเห็นเนี่ยมันก็คืองานนี้แหละไม่ใช่ว่า ให้คุณไปทำโรงงานกระดิ่งลมติดตามประตูบ้านติดตามหลังคาบ้านไม่ใช่นะครับมันคือก็คืองานขายบริการนี่แหละนะครับหรือพูดตรงๆก็คืองานขายตัวนี่แหละนะครับโดยส่วนตัวแล้วนี่ผม ไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินนะครับว่ามันถูกหรือผิดไหมนะครับก็บางคนคือพูดง่ายๆคือว่าคนเราก็มีเหตุผลต่างกันออกไปนะครับแล้วผมก็ไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินด้วยว่าที่ทำมันถูกหรือผิดไหมแต่ก็อยากวิงวอนขอร้องนะครับว่า ให้ทำอยู่ในกรอบ ขอบเขต อยู่ในกฎหมายนะครับวิงวอนก็ได้แต่วิงวอนนะครับแต่ผมก็รู้ว่า มันจะเป็นยังไงคุณก็รู้ใช่ไหม ไม่ว่าจะมีข่าวเกาหลีออกมาสักกี่ครั้งนะครับแต่ก็ยังมีผีน้อยที่เกาหลีไปอีกมากมายนะครับใครๆก็รู้นะครับแต่ผมก็ได้แต่วิงวอนว่าให้คุณทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เพราะว่ามันจะเดือดร้อนคนที่อยู่ในประเทศด้วยนะครับถ้าเขาอยากจะไปเที่ยวอยากไปเลยมันก็ไปยากไปลำบากยิ่งเป็นฮ่องกงเนี่ยผู้หญิงไทยเข้าประเทศยากนะครับเพราะเขารู้ว่าเขากลัวคุณจะไปนี่แหละไปทำงานกระดิ่งนี่แหละนะครับ นะส่วน KTV ก็เหมือนกับงานกระดิ่งนะครับเพียงแต่ว่า งานกระดิ่งจะสบายกว่า KTV นะครับนะงานกระดิ่งก็คือไปขายจริงๆเลยนะครับคุณก็แค่เปิดประตูแล้วคุณก็ใช้ชีวิตอยู่ในห้องนั่นแหละบางห้องก็สวยบางห้องก็ซอมซ่อนะครับแล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่ที่คุณเลือกไปพูดง่ายๆก็คือคุณเลือกด้วยตัวของคุณเองคุณก็ต้องรับได้เมื่อคุณไปถึง KTV เนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่งก็เหมือนสาวคาราโอเกะนะครับ KTV นี้ย่อมาจากคำว่าคาราโอเกะทีวีนะครับก็คือเป็นห้องให้ร้องนะครับบ้านเราจะเรียกคาราโอเกะเฉยๆใช่ไหม แต่ต่างประเทศเขาจะเรียกว่า KTV นะครับก็คือมีห้องใหญ่ๆเลยให้คุณไปนั่งนะครับนะแล้วคุณก็เรียกเด็กมานั่งกับคุณนะครับแล้วก็ร้องเพลงอันนี้คือ KTV นะ แต่ว่า KTV น่ะ ส่วนใหญ่มันจะแฝงงานแบบนี้เข้าไปด้วยเหมือนอาบอบนวดบ้านเรา เมื่อก่อนก็แค่ไปอาบไปอบไปนวดใช่ไหมแต่คุณก็รู้ใช่ไหมว่ามันก็แฝงการขายบริการไปด้วยนะครับ KTV ก็เหมือนกันนะครับมันก็แฝงการขายบริการเข้าไปด้วยนะครับลูกค้า VIP ตัวใหญ่เบิ้มมานั่งนะครับสเปนเงินเต็มที่นะ เปย์เต็มที่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายคุณกล้าขัดใจเขาไหมล่ะมันก็ไม่ใช่ไหมล่ะ นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เจ้าของที่เนี่ยจึงไม่กล้าขัดใจลูกค้านะครับเพราะถ้าลูกค้าไม่มาเนี่ยอาจจะเอาเงินที่ไหนเลี้ยง ตัวเองจะเอาเงินที่ไหนหมุนในธุรกิจล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่มาเที่ยว KTV นะครับมันก็จะต้องมีคนมีเงินอยู่แล้วนะครับ คนไม่มีเงินแต่สีตาสาที่ไหนจะมีเงินไปเปิด KTV จริงไหม KTV เปิดห้องแต่ละทีไม่ใช่ถูกๆนะครับคุณ นะครับบางทีก็ เอาต่ำๆอะต่ำๆก็ 2,000 นะครับ สวยๆหน่อยก็ 5,000 นะครับหรือ เปิดทีห้องเป็นหมื่นก็มีนะครับตามเล้าตาม KTV นะครับ ทีนี้เนี่ยไอ้ KTV เนี่ยมันก็แฝงการขายบริการไปด้วยนะครับ เรียกเด็กมานั่งพาออกไปต่อได้ด้วยนะครับ นะก็จะเป็นงาน VIP นะ แล้วก็เป็นงานเกี่ยวกับ NV ก็คือ ไปค้างคืนนะครับ ไองาน NV กับงาน VIP เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในประเทศของเราก็ทำได้นะครับ ก็มีอยู่ในกลุ่มลับต่างๆแล้วก็หรือไม่จะมี contact แบบลับๆเลยนะครับ ซึ่งเป็นการบอกกันแบบปากต่อปากนะครับไม่ได้มามีประกาศนะครับจะรับแต่เฉพาะลูกค้าที่เป็น VIP เท่านั้นนะครับ ลูกค้าแต่ละลูกค้าเนี่ยก็จะเป็น พวกลูกค้าจีนซะส่วนใหญ่นะครับที่ชอบเปย์เงินนะแล้วก็คนรวยๆนะครับตาสีตาสาอย่างพวกเราเนี่ยอย่าหวังเลยนะครับว่าจะได้ไปเที่ยวแบบนี้ มันจะมีงานโผล่มาเรื่อยๆนะครับ เป็นงานที่อย่างของเจ้านี้นะครับNV พัทยาคืนนี้ค้างนะครับถ้า NV เนี่ยคุณก็รู้เลยว่าค้างขอสาวสวยผิวขาวตรงปกนะบัตร 8,000 8,000 นี่คือเขาจ่ายให้คุณนะ ไม่ใช่ว่าคุณบัตรไม่ใช่ว่าไอ้บัตรคำนี้ย่อมาจากคำว่า budget หรือต้นทุนไม่ใช่ว่า เป็นเงินที่คุณต้องออกไม่ใช่นะครับ บัตรในที่นี้หมายถึงว่าเขาจ่ายให้คุณ 8,000 นะครับ นะแต่ว่าค้างนะลูกค้าจีนวัยรุ่นหล่อนะลูกค้าจีนวัยรุ่นหล่อนะครับ นะโรงแรมพัทยาโอเคนะครับ บางทีก็จะมีเป็นกลุ่มลูกค้าบางทีก็จะมีเป็นเดี่ยวๆนะครับ ทางเล้าเนี่ยเขาจะบอกคุณนะครับว่าแม่เล้าเขาจะบอกคุณ เจ้านี้ก็บอกว่าวัยรุ่นหล่อนะครับแล้วก็โรงแรมพัทยาโรงแรมไหนก็คุณก็ไปหาดูกันนะครับพัทยามีเป็นพันกว่าโรงแรมนะครับ ส่งแคสงาน 5-10 รูปนะครับแล้วก็วิดีโอก็คือ คุณต้องส่งรูปนะครับแล้วก็ส่งวิดีโอไปให้เขาดูนะครับ ผมได้ถามแม่เล้ารู้แล้วนะครับว่า ต้องแก้ผ้าไหมเขาบอกไม่ต้องแก้ผ้านะครับก็คือคุณถ่ายรูปหุ่นของคุณไปให้เขาดูแค่นั้นแหละนะครับแล้วก็มีวิดีโอหรือไม่บางทีเขาจะคอวิดีโอคุยกับคุณนะครับเขาอยากเห็นภาพเคลื่อนไหวนะว่าคุณพูดยังไงคุณ สามารถนู่นนี่นั่นได้ไหมนะครับ คุณบริการยังไงคุณอาบน้ำได้ไหมคุณนู่นนี่นั่น ถ้าใครเคยไปเที่ยวใครฟังคลิปนี้ก็คงจะรู้ว่าหมายถึงอะไรนะครับหลังจากอาบน้ำเสร็จเราทำอะไรกันต่อคน ควรจะรู้นะครับไปเที่ยวเขาจะรู้นะครับ ไม่ต้องหักนะครับแฮชแท็กแคสงานปรับนะครับทำงานพังนะประจานนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพูดง่ายๆก็คือคุณขัดใจลูกค้าไม่ได้เลยนะครับนะถ้าคุณขัดใจเนี่ยลูกค้าไม่พอใจลูกค้าก็ฟ้องร้องเนี่ยแสดงว่างานพังนะครับ ไองานพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับ มีมาเป็น อยู่ในกลุ่มว่าคุณรับแค่งานพวกนี้นะถ้าคุณหน้าตาดีหน่อยเนี่ย คุณก็สามารถที่จะอยู่ได้เลยนะบัตรตั้ง 8,000 เนี่ยนะ หรือไม่งานนี้นะครับเนี่ยก็เจ้าเดิมนะครับเนี่ย VIP เสร็จกับงานพรุ่งนี้ ขอหนึ่งสาวอายุน้อยหรือนักศึกษานะครับนะ บัตร 4,000 เลยนะครับ แต่อันนี้เสร็จงานกลับนะครับไม่ต้องค้าง ลูกค้าจีนอีกแล้วเห็นไหมสังเกตไหมว่าลูกค้าจีนเนี่ย มันจะชอบเที่ยวแบบนี้นะครับ 5 ถึง 10 รูปวิดีโอนะเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เนี่ยอันนี้ก็ NV ค้างนะครับงานวันจันทร์18นะครับสาวอกแท้เท่านั้นนะครับสวยสมบัติ บัตรหมื่นถึง 14,000นะครับ ลูกค้าจีนไม่แก่นะ อันนี้ค้างหมื่นถึง 14,000เนี่ยคือเยอะมากนะครับคุณรับงานเดียวคุณนอนค้างแค่คืนเดียว นะคุณนอนค้างกับ ผู้ชายคนเดียวคืนเดียว คุณได้หมื่นหรือ 14,000เลยนะครับถ้าเขาถูกใจคุณอีกผมว่าคุณได้ทิปอีกนะครับเกือบ 20,000 ทีเดียว นะนี่ก็คืองานพวกเกี่ยวกับ NV รับงาน VIP นะครับงานกระดิ่ง งาน KTV งานพวกนี้รวมๆแล้วก็เป็นงานพวกที่คุณรู้เนี่ยแหละครับว่ามันต้องทำอะไรบ้างนะครับบางคนรู้หรือบางคนอ่อนต่อโลกผมก็บอกให้คุณรับทราบนะครับ ไองานพวกนี้ เป็นงานที่ถามว่าผิดไหม ผมไม่อยากตัดสินนะครับไม่ขอออกความคิดเห็น นะครับผมมาเล่าให้คุณฟังเฉยๆว่ามันมีงานแบบนี้อยู่ในโลกจริงนะครับ แล้วถามว่าเป็นงานที่ คุณ ต้องบริสุทธิ์ยุติธรรมไหมหรือถ้าผมมีแฟนทำงานแบบนี้ผมควรจะเลิกหรือควรจะทำอะไรต่อไหมอันนั้นแล้วแต่คุณคิดเองนะครับ สำหรับผมผมบอกแล้วผมไม่อยากตัดสินอะไรใครนะครับเพราะบางคนก็มีเหตุผลของเขา ที่เขามาทำงานแบบนี้บางคนก็รังเกียจงานแบบนี้ บางคนก็ มีเหตุผลที่ต้องทำงานแบบนี้เข้าใจ บางคนก็รังเกียจคนที่หนีไปทำงานต่างประเทศไปเป็นผีน้อย ไปขายบริการ ผมก็เข้าใจบางคนก็เขาก็ไม่ได้รังเกียจเขาก็ รับทราบเหตุผลเพราะตัวเขาก็ลำบากมาเหมือนกัน ตัวผมเองก็เฉยๆนะครับนะ รู้ว่ามันมีงานแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้ว่า ไปชี้นิ้วว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูกไม่ใช่นะครับนะ เพราะว่าตัวผมเองตอนนี้ก็30กว่าแล้วนะครับไม่ได้ ผ่านโลกมาเยอะพอสมควรนะครับไม่ได้มาตัดสินอะไรใครนะครับ แต่ก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังตัวนะครับดูแลตัวเองให้ปลอดภัยด้วยนะครับแล้วก็อยากจะวิงวอนขอร้องว่าให้ทำอะไรให้มันอยู่ในทำนองคองธรรมนะครับแล้วก็อยู่ในกฎหมายด้วยนะครับนะ สำหรับใครที่เห็นยังไงก็นะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้นะเกี่ยวกับเรื่องงานกระดิ่งนะครับงานกระดิ่งงาน NV KTV งานรับงานนะครับไซส์ไลน์พวกนี้ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเวลาที่มีคลิปใหม่มามันจะได้แจ้งเตือนให้คุณทราบคนแรกเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สุขสันต์วันศุกร์นะครับบาย